สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เชื่อว่าพลังงานต้องมีส่วนคล้ายหรือว่าตรงกับท่านใดบ้าง แต่มันจะเกิดขึ้นไหมขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะชีวิตของคนเรา timeless timing ของคนเราไม่เท่ากันจริงๆนะคะทุกคน ทีนี้ topic ของเราวันนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์ที่ห่างเหินนะคะ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันแบบนี้มันจะเป็นไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่แบบว่าคุยๆหรือว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน หรือว่าห่างๆกันอยู่ใกล้กันนะคะ นิ่งๆกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า จะเป็นยังไงนะคะ ขอ guidance ก่อนนะคะคำตอบนางฟ้า Angel Message นะคะ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันแบบนี้มันจะเป็นไปยังไงคะ The Lovers ค่ะ ว้าว มันเป็นโชคชะตาแล้วค่ะ แล้วก็พรหมลิขิตด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยนะคะ Relationships Emotions Choice คุณจะได้เลือกและตัดสินใจ 5 ดาบ 4 เหรียญ ขอ1ใบเท่านั้นค่ะ ขออีกสัก1ใบพอนะคะ พรหมลิขิตให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน กับใครคนนี้ 7 เหรียญค่ะ ระยะเวลาของการห่างเหินกันตรงนี้นะคะ อยากให้คุณได้เข้าใจในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าเราจะได้ ทบทวนนะคะ ความรู้สึกของเรา คำพูด การกระทำของอีกฝ่ายหนึ่ง ข้อดีข้อเสียของเขานะคะ และเราก็มีในพื้นที่ของเราด้วย ที่เราที่จะได้ทำนู่นทำนี่ของเราไป นะคะ เขาก็มีพื้นที่ของเขาด้วย มันไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสหรือว่าไปเร่งเร้าอะไรมากมาย เพราะมันเป็นพรหมลิขิตแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน มันทำให้คนสองคนได้เรียนรู้ ได้ปรับความเข้าใจ ได้ปรับความรู้สึกของกันและกัน กับคนสองคนที่มีความแตกต่างกัน คุณกับเขา ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุทางไกลต่างชาติต่างภาษา หรือมีใครเข้ามาให้เป็นตัวเลือกนะคะ คุณอาจจะมี2ตัวเลือกด้วยกันก็ได้นะคะ 1 กับ2นะคะ หรือว่า3นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดใจหลายๆคนก็อาจจะมี3ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ว่าใครคนที่คือคนที่ใช่ ใครคือคนที่ไม่ใช่ มันจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพรหมลิขิตเดซินีที่ทำให้คุณกับเขาได้พบเจอกัน เพราะฉะนั้นความห่างเหินอะไรมันจะเป็นยังไงนั้น วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ ความสุขความอุดมสมบูรณ์โอกาส มันเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆที่เข้ามา มันเป็นโอกาสที่จะได้ให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไปกับชีวิตของเรานะคะ เหมือนกับว่าโอเคเข้ามาก็เข้ามาห่างเหินไปก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่กับตัวเองให้มีความสุขแล้วก็โปรเทคตัวเองให้ดีๆมากๆ ปกป้องหัวใจตัวเอง มีกำแพงหัวใจให้กับตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าผิดหวังมันจะทำให้เรารู้สึกเข้มแข็งมีภูมิต้านทานมากขึ้น แน่นอนค่ะมันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการ ไม่เข้าใจการผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการสนทนาการพูดคุยความเข้าใจทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็จะได้รับการเคลียร์ เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะรู้สึกว่ายังคงกักในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังหวงแหนในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ยังไม่อยากปล่อยไปไหนนะคะ การคิดการประมวลผล เขากำลังคิดแล้วก็ประมวลผลในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณ เพราะมันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันแล้ว ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ รู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจ มีความผูกพันซึ่งกันและกัน เป็นพรหมลิขิตแล้วก็โชคชะตาเดซินี่จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสจริงๆค่ะนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นโอกาส เด็กถือเหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงๆ เป็นรูปธรรมจริงๆ เป็นโชคจริงๆ บางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่าโชคดีนะคะ เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น กับคุณอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เขาเป็นราชาไม้เท้านะคะ คนคนนี้เขามีความเก่ง มีความฉลาด มีความสามารถมากๆเลย เขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปยังไง มีทริคในการเข้าหาเรา มีทริคในการเข้าหาเราด้วย เพราะเขาจะเป็นคนที่ฉลาดเก่งมีความสามารถนะคะ และจะจีบคุณก็จะจีบแบบ จะจีบให้ได้อะนะคะ ยังไงก็จะจีบให้ได้ ทำทุกวิถีทาง จีบแบบชาญฉลาด จีบแบบมีการวางแผน จีบแบบมีการคิดเยอะ มันจะไปได้สวยค่ะ มันจะไปได้ดีนะคะ มันจะมีการพูดคุย ปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น ถ้ามีความห่างเหิน เพราะเขาคนนี้เป็นธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ จริงๆเป็นได้ทุกธาตุ กองสารต้องขออภัยนะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ราชาไม้เท้าผู้นี้แม้มีความต่างจากคุณเรื่องของอายุทางไกลต่างชาติต่างภาษานะ ขอให้ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีความอีโก้ มีความนิ่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์อบอุ่นนะคะ ดูปกป้องและคุ้มครองผู้อื่นได้ดีมากๆจริงๆ เป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานเก่งหรือว่าบ้างาน มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลยจริงๆนะคะ ตัดสินใจจะทำอะไรนะคะ ได้ทุกอย่างได้ทุกทาง มองอะไรไว้กะเกณฑ์อะไรไว้เป็นไปแบบนั้น เก่งฉลาดแล้วก็มีความสามารถ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ อาจจะถ้าอายุมากคุณก็ยังคงอ่อนกว่าวัยแล้วก็สมวัยนะคะ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ The Sun แล้วก็เด็กถือดาบ เป็นการพูดคุยกันเยอะมากๆจริงๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะต้องมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันในระหว่างทางกันเยอะ เพราะเรื่องของความต่าง เรื่องของความไม่เข้าใจ และเรื่องของหน้าที่การงานปัจจัยรอบนอกอีกต่างๆมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันแบบนี้มันจะเป็นไปยังไง มันจะเป็นไปค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลยค่ะ มันจะดู เงียบๆ ดูแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ แต่มันจะมีความสดใสที่เกิดขึ้น ความสุขการเริ่มต้นใหม่ การได้พูดคุย การปรับความเข้าใจ การ balance ความรู้สึกของกันและกัน justice การประนีกันประนอม การได้พูดคุย การทำอะไรต่างๆ ให้มันค่อยเป็นค่อยไป7เหรียญนะคะ เหมือนกับว่ามันค่อยๆปลูกความรู้สึกปลูกต้นรักปลูกความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและมีเหตุผลและเข้าใจ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจเป็นเรื่องของคุณเลยนะคะ เพราะสิ่งสวยงามกำลังรอคุณอยู่ไม่ว่าการตัดสินใจนั้นของคุณจะเป็นยังไง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็รู้สึกอะไรได้ดีกับคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณว่าเขาจะเป็นไปยังไง ดูที่การกระทำการแสดงของเขา การกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลาที่เขากระทำ เขาทำกับเราดีไหม เขาปฏิบัติกับเราดีไหม เขาเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า เขาล่วงเกินอะไรเราหรือเปล่า เขาแสดงออกยังไงนะคะ คือเราเป็นคนที่อยู่กับเขาคุยกับเขาเราจะรู้สึกดีว่าเขาเป็นยังไง และอดีตที่ผ่านมาเราเจอใครมาบ้าง แล้วคนคนนี้เป็นยังไง มีความแตกต่างกับคนในอดีตของเรามากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้ ถ้าเขารู้สึกว่าเข้าหาเราแบบสุภาพบุรุษนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้ก็สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้ารู้สึกว่าเข้ามาจู่โจมแบบรวดเร็ว กระทันหัน จะต้องการจะนู่นนี่นั่น อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าต้องเสียโดยที่เขาไม่พยายามทำอะไรปกป้องอะไรเราเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องยังไงก็มันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดี ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ระยะเวลาการกระทำคำพูดจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะรวดเร็ว แล้วไม่ได้คิดจริงจังกับเรา สุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้ดั่งใจเขา เขาก็จะฉุนเฉียวแล้วเขาก็จะไม่สนใจเรา แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเข้าหาเราดีๆ เราค่อยเป็นค่อยไป ใจเย็นกับเรา นิ่งกับเรา ปฏิบัติเราดี เวลาที่เราคุยกับเขาอ่ะ พยายามนัดเจอ ถ้าเจอกันได้ก็จะดีมาก เพราะการที่ เขามาหาเราได้เจอได้คุย มันได้เห็นสีหน้าได้เห็นการ พูดการจาความรู้สึก มันจะสื่อถึงคนคนหนึ่งได้ว่าเขาจริงจังหรือไม่จริงจังกับเรานะคะ เมื่อไหร่ที่เราแชทมากไป เขาไม่พยายามที่จะมาหาเราเลย ไม่พยายามที่จะนัดเจออะไรกับเราเลย มันก็เป็นเรื่องที่ยากที่เราจะได้เห็นตัวตนจริงๆของเขานะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้ ตัดสินใจได้คุยได้เคลียร์กันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะมันจะมีเรื่องการคุยเรื่องการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่สวยงามกำลังจะรอคุณอยู่ The Sun การประสบความสำเร็จนะคะ ความสุขสดใส สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณตัดสินใจขอให้ตัดสินใจดีๆ ว่าใครใช่หรือใครไม่ใช่อย่างที่บอกนะคะ The Lovers ถ้ามีตัวเลือกเข้ามานะคะ เพราะว่าโอกาส เข้ามาแล้ว คนที่เข้ามาหาเราแล้ว เราก็สามารถเรียนรู้กับเขาได้ แล้วก็รักตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเองให้มากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด มากๆเลยนะคะ กับ Random EP นี้อยากให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่ห่างเหินจะเป็นไปอย่างไรนะคะ เขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณเหมือนกัน ถ้าเขารู้สึกว่ายังกักยังหวงแหน เพราะเขาประมวลผลอยู่ว่าจะเป็นไปอย่างไร อยากที่จะพัฒนาไปในอนาคตแบบมั่นคง ในระยะยาวด้วยนะคะ แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่เข้าใจ เขามีการวางแผนที่ดีนะคะ เป็นคนที่วิสัยทัศน์ ไกลมองการไกล เก่งฉลาดมีความสามารถ ถ้าชอบคุณตกหลุมรักคุณแล้วจะจีบคุณมาให้ได้ สุดท้ายแล้วตบมือข้างเดียวไม่ดัง เราก็จะเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกเช่นกัน จงหนักแน่นและเข้มแข็งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอบท สักนิดหน่อยสินะคะ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันแบบนี้จะเป็นไปยังไง ไพ่พลังงานสวยมากเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน แต่สุดท้ายที่สุดเหมือนกันก็คือ คุณจะเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจเท่านั้นค่ะนะคะ You speak to me นะคะ ผ่านมิวสิกนะ โอเคมาแล้ว เขาอาจจะชอบฟังเพลง คุณอาจจะชอบฟังเพลง เขารู้สึกว่าเวลาที่ได้ฟังเพลงก็จะเหมือนได้ยินเสียงคุณหรือว่าได้คุยกับคุณ เขาพยายามทบทวนนะคะ ความสัมพันธ์หรือว่าการสนทนาระหว่างคุณกับเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย I can't stop thinking about you นะคะ Sometimes I stay awake thinking about you นะคะ บางครั้งที่เขาก็ ตื่นขึ้นมานะคะ คิดถึงคุณนั่นเอง คือรู้สึกตัวกลางดึกตื่นขึ้นมานั่นนะคะ เหมือนกับว่า คิดถึงคุณ การสะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึก สิ่งแรกที่เขาคิดก็คือคุณนะคะ เป็นเรื่องราวคุณที่มันอยู่ใต้จิตสำนึกเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชาไม้เท้า คนคนนี้มีความเก่ง มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยทีเดียว เขาจะทำอะไรเขาวางแผนคาดการณ์อะไรไว้ แล้วก็ประมวลผลทุกสิ่งทุกอย่างมากมาย เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ มีเหตุผลเหนืออารมณ์ เหนือความเป็นจริงนะคะ คือมีเหตุผลสุดๆแหละนะคะ มีความนิ่งมากๆเลย เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยค่ะทุกๆคนขอให้หนักแน่นเข้มแข็งไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่เชื่อใจเขาและใช่เรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปเวลาและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นคำตอบว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่จริงๆนะคะ ถ้าไม่ใช่จริงๆ หัวใจเราก็ไม่อยู่กับเขานาน เราก็จะหลุดไปถ้ามีคนที่ดีกว่าเข้ามาเราก็รู้สึกว่าคุยได้สานความสัมพันธ์ได้เราก็สามารถคุยได้ และคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่มากกว่าก็ได้ค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อยากให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีและมีแง่คิดในดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ